ร้านป้าป้าบาบ้าเนี่ยของเขาแท้ 100% เลยนะตูน ราคาเนี่ยก็เป็นกันเอง เจ้าของเนี่ยเขานำเข้าสินค้ามาจากอเมริกาเลยนะ เอเคยคุยกับเขาแล้วเขาให้ความรู้ให้รายละเอียดดีมากๆ แถมของเขาเนี่ยนะสต็อกแน่นเอียดโอ้โหของเพียบมากๆ พร้อมส่งก็มี พรีออเดอร์ก็ได้ สั่งปุ๊บส่งปั๊บแสน sub ปุ๊บสั่งปั๊บ สนใจสั่งซื้อรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ description ด้านล่างนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้นะคะ เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ NBA ในปัจจุบันนะคะ เราต้องยอมรับจริงค่ะว่าขยายตลาดไปไกลทั่วโลกจริงๆนะคะ
จริงครับ
และนักบาสค่ะที่มีความสามารถและเก่งมากๆในตอนนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่นักบาสอเมริกันอย่างเดียวแล้วค่ะ มีนักบาสจากยุโรปเนี่ยมากมายเลยนะคะ ถ้าพวกเราพูดถึงนักกีฬาที่มาจากยุโรปนะคะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงเป็นตำนานใน NBA ค่ะ แน่นอนเลยค่ะเดิร์กโนวิสกี้รองลงมานะคะ ก็โทนี่พาร์เกอร์ค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นพาวกาซอค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนักบาสค่ะ ที่ยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบันค่ะ เป็นนักบาสยุโรปนะคะ ไม่ได้เกิดในอเมริกานะคะ 10 คนค่ะ ที่มีผลงานยอดเยี่ยมมากๆในขณะนี้ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 เลยค่ะคริสแทปพอซิงกิสของ Dallas Mavericks ค่ะ
สำหรับคริสแตปปอซิงกิสเนี่ยครับเขาเกิดที่เมืองเลปายาครับประเทศลัตเวียในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เห็นผลงานของเขาเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกในขณะนั้นเนี่ยเขาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์ครับแล้วก็ได้รับเลือกติดออลสตาร์ด้วยนะครับในปี 2018 แต่ก็ไม่ได้ลงเล่นครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บก่อนที่สุดท้ายเนี่ยครับจะมีการเทรดเกิดขึ้นและเขาก็ย้ายมาอยู่กับ Dallas Mavericks ในฤดูกาลนี้เนี่ยครับที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลแรกที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บดังนั้นเนี่ยผลงานของเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่ครับขึ้นขึ้นลงๆไม่ว่าจะเป็นการยิง
ค่ะ
3 คะแนนยิงระยะกลางหรือจะเป็นการลุยเอาฟาวต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยนิ่งแต่พอฤดูกาลมันเริ่มต้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันและเพื่อนๆลองสังเกตนะครับด้วยความสูงขนาดนี้กลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยเขาสูง7 ฟุต 3หรือประมาณ221เซนเนี่ยนะครับถือว่ามันเป็นของหายากมากๆที่จะคล่องขนาดนี้ที่จะแม่นได้ขนาดนี้ที่จะเล่นได้ขนาดนี้นะครับด้วยความสูงขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นของหายากสมกับฉายาที่เรียกว่ายูนิคอร์นเนี่ยนะครับทีมเนี่ยนะครับเอาเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อให้มาเป็นคู่หูกับ luka doncic อยู่กับทีมไปยาวๆเลยครับ
คริสแทปปอซิงกิสเนี่ยปัจจุบันอายุ 24 ปีนะคะ สัญญาของเขาคือ 5 ปี 158 ล้านเหรียญค่ะ เป็น max contract แบบ 4+1 นะคะ จบปีฤดูกาล 2023 ค่ะ มี player option เรียกว่าทีม Dallas นั้นวัดใจกันไปเลยค่ะ และมั่นใจว่าเขาจะต้องกลับมาจากการบาดเจ็บได้ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วผลงานในฤดูกาลนี้ค่ะ เขาลงสนาม 51 เกมจาก 67 เกมที่ทีมทำการแข่งขันนะคะ ด้วยผลงาน 19.2 แต้ม 9.5 rebound 1.7 assist และ 2.1 บล็อกค่ะ สำหรับการกลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยถือว่าโอเคนะคะ และก็น่าจะยังดีกว่านี้ได้ขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ครับ
เป็นคู่หูให้กับ luka doncic ไปได้ยาวๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้เล่นยุโรปที่ยอดเยี่ยมคนต่อไปอันดับ 9 นะคะ Dennis ชโรเดอร์ค่ะของ OKC Thunder ค่ะ
หากพูดถึงตัวสำรองเทพๆเนี่ยครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องนึกถึงลูวิลเลียมเพราะว่าคนนี้นี่คือสุดยอดมากๆแต่หากถามแอดมินเนี่ยนะครับว่าจะมีใครสักคนเนี่ยที่จะแย่งตำแหน่งผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมหรือว่า
ค่ะ
Six Man Award เนี่ยนะครับจากลูวิลเลียมเนี่ย ส่วนตัวก็คิดว่ามีแค่ 2 คนครับ นั่นคือมอนเทรสแฮโรเพื่อนร่วมทีมของลูวิลเลียมเองกับอีกคนหนึ่งก็คือ dennis โชรเดอร์คนนี้เนี่ยแหละครับสำหรับ dennis โชรเดอร์เนี่ยเขาเกิดที่เมืองบรันสวิกครับประเทศเยอรมัน แฟนบาสส่วนมากเนี่ยจะคุ้นตา dennis โชรเดอร์เนี่ยในชุดแอตแลนตาฮอคส์เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโหทั้งลุยทั้งข้าม เรียกว่าสไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายๆกับโทนี่พาร์เกอร์ครับเป็นโทนี่พาร์เกอร์น้อยๆก็ว่าได้ สุดท้ายเนี่ยครับเจ้าตัวก็เทรดย้ายมาอยู่กับ OKC ครับปรับบทบาทใหม่ครับจากตัวจริงที่ Atlanta Hawks เนี่ยก็มาเป็นตัวสำรองให้กับการ์ดซูเปอร์สตาร์อย่างรัสเซลเวสต์บรูกที่ OKC ครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆครับปัจจุบันนี้เป็นฤดูกาลที่2กับ OKC แม้รัสเซลเวสต์บรูกจะย้ายไปเนี่ยแต่ก็มีคริสพอลครับเข้ามาเป็นตัวจริงแทนเขาก็ยังคงทำหน้าที่เป็นตัวสำรองให้กับคริสพอลครับและก็ทำได้ดีและนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งครับที่ทำไม OKC ในปัจจุบันเนี่ยถึงยอดเยี่ยมมากๆครับ
สำหรับ dennis โรเดอร์ค่ะ ปัจจุบันเขาอายุ 26 ปีนะคะ สัญญาของเขาก็คือ 4 ปี 70 ล้านเหรียญค่ะ จบฤดูกาลหน้าถึงจะเป็น free agent นะคะ ก็มาติดตามกันอีกทีนึงค่ะ ว่าจะมีการเทรดก่อนที่จะหมดสัญญาหรือไม่นะคะ ผลงานของเขาในตอนนี้ค่ะ ลงสนาม 63 เกมจาก 64 เกมที่ทีมทำการแข่งขันนะคะ ด้วยผลงาน 19 แต้ม 3.7 rebound 4.1 assist ถือว่าเป็นคนทำแต้มเฉลี่ยอันดับ 3 ของทีมเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับ 8 เลยค่ะ clint capela ค่ะ ที่ปัจจุบันอยู่กับ Atlanta Hawks ค่ะ
สำหรับ clint capela เนี่ยเขาเกิดที่เมืองเจนีวาครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับโอ้โหประเทศนี้สวยมากครับเขาถือว่าเป็น1ใน
อืม
4 ผู้เล่นนะครับที่เกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เล่นอยู่ใน NBA ปัจจุบันครับอีก 3 คนมีใครบ้างอีก 3 คนเนี่ยครับคือทาโบเซฟาโลชาครับ
อืม
เอเนสแคนเตอร์แล้วก็ nikola vucevic ครับแล้วก็ clint capela เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยคือ 4 คนที่เกิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับและเล่นอยู่ใน NBA ปัจจุบันตอนนี้ฮะในส่วนของ clint capela นะครับในช่วงการเทรดกลางฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Houston Rockets เนี่ยมีการเทรดร่วมถึง 4 ทีมครับ
อืม
ส่ง clint capela เนี่ยไปอยู่ Atlanta Hawks เพื่อที่จะเอาตัวโรเบิร์ตโควิงตันเนี่ยนะครับมาร่วมทีม ปัจจุบันตั้งแต่เทรดมาจนถึงที่ลีกประกาศระงับการแข่งขันเนี่ยนะครับตัว clint capela เนี่ยยังคงบาดเจ็บอยู่
อืม
แต่ในส่วนผลงานของเขาเนี่ยครับในตอนที่อยู่กับ Houston Rockets เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นกันดีว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ follow ปากห่วงเวลาเจมส์ฮาร์เดนโยนมาเนี่ยเขาจับยัด อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆ หรือจะเป็นการเล่น pick and roll การเก็บบอลใต้แป้น rebound ต่างๆเนี่ยเขาถือว่าเขาทำได้ดี เรามารอติดตามกันครับว่าถ้าสมมุติว่าเขากลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยแล้วได้มาเล่นร่วมกับเทรยังเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นผู้เล่นที่วัยเดียวกันวัยใกล้ๆกัน 20 ต้นๆเนี่ยนะฮะอันนี้ถือว่าน่าสนุกน่าติดตามเรามารอชมกันครับ
clint capela ปัจจุบันเนี่ยอายุ 25 ปีนะคะ
ครับ
สัญญาของเขาก็คือ 5 ปี 90 ล้านเหรียญค่ะ จะเป็น free agent อีกครั้งเนี่ยจบฤดูกาลปี 2023 นะคะ อยู่คู่กับเทรยังไปยาวๆเลยค่ะ ผลงานในฤดูกาลนี้ของเขานะคะ เจอปัญหาบาดเจ็บเท้าเล่นงานค่ะ ลงสนามได้เพียง 39 เกม ด้วยผลงาน 13.9 แต้ม 13.8 rebound 1.2 assist ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มีการ rebound ที่ดีมากๆเลยค่ะ
จริงครับ
เรามาต่อกันที่อันดับ 7 ค่ะ ยกให้ danilo การินารีของ OKC Thunder ค่ะ
คนนี้เนี่ยครับก็มาพร้อมกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ในการเทรดแลกกับพอลจอร์จไปคลิปเปอร์เนี่ยแหละครับ การเล่นของ gallo เนี่ยครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่เข้ามาเสริมทีมได้ดีนะครับ ไม่ใช่ผู้เล่นระดับ All Star แต่เป็นผู้เล่นที่เรียกว่า role player ที่ดีมากๆครับ เขาเข้ามาเสริมทีมในบทบาทต่างๆครับไม่ว่าทีมต้องการบทบาทไหนเขาเสริมให้ได้ในตำแหน่ง power forward นี่แหละครับที่พวกเราเรียกกันว่า stretch four คำว่า stretch four นี่ครับคือผู้เล่นตำแหน่ง power forward เนี่ยตำแหน่ง 4 เนี่ยแต่สามารถออกไปยิงวงนอกได้เนี่ยเขาเรียก stretch four คล้ายๆกับเควินเลิฟครับสามารถยิง 3 คะแนนก็ดีเล่นวงในก็ได้ อันนี้ถือว่าครบเครื่องมากๆและในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่คลิปเปอร์ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับร่างกายของเขาเนี่ยเข้าที่มากๆไม่ค่อยมีปัญหาบาดเจ็บและมันก็เล่นดีต่อเนื่องมาจนถึง OKC ตอนนี้เนี่ยแหละครับมาเลยทำให้ทีม OKC ตอนนี้ผงาดขึ้นมาสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราในฤดูกาลนี้ครับ
สำหรับ gallo นะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 31 ปีแล้วนะคะ และฤดูกาลนี้ค่ะ เป็นฤดูกาลที่ 12 ของเจ้าตัวแล้วค่ะ สัญญาของเขาก็คือ 3 ปี 64 ล้านเหรียญค่ะ จบฤดูกาลนี้เป็น free agent ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้นะคะ ลงสนาม 55 เกมจาก 64 เกมที่ทีมทำการแข่งขันค่ะ ผลงาน 19.2 แต้ม 5.5 rebound 2.1 assist ยิง 3 คะแนน 40.9%ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้ายังไงนะคะ เราก็มารอลุ้นกันค่ะว่าจบฤดูกาลนี้เขายังคงอยู่ OKC อยู่หรือเปล่านะคะ เรามาต่อกันที่ผู้เล่นยุโรปอันดับ 6 เลยค่ะ nikola vucevic ค่ะ ของ Orlando Magic ค่ะ
สำหรับ nikola vucevic เนี่ยครับอย่างที่บอกครับเป็น1ใน 4 ผู้เล่นของ NBA ในปัจจุบันครับที่เกิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับคนนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นเซนเตอร์อีกคนหนึ่งใน NBA ที่เล่นได้ครบเครื่องมากๆครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้โดดเด่นแบบโจเอมบีดแม้ว่าเขาจะไม่ได้ rebound โดดเด่นแบบอังเดรดรามอนหรือว่าเขาจะไม่ได้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแบบรูดี้โกแบร์เนี่ยนะครับรวมไปถึงการยิง 3 คะแนนของเขาก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าเจ้าแคทคาวแอนโทนีทาวแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขายังเป็นเซนเตอร์อีกคนหนึ่งที่สร้าง play ให้เพื่อนๆได้ดีมากๆในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถติด All Star เลยนะครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนก็เลยไม่ได้ลุ้นใน All Star ครับ
สำหรับ nikola vucevic ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เจ้าตัวอายุ 29 ปีค่ะ และเขาก็เพิ่งต่อสัญญากับ Orlando Magic ไปนะคะ
ครับ
ที่ 4 ปี 100 ล้านเหรียญค่ะ กว่าจะเป็น free agent อีกทีนึงเนี่ย ก็จบฤดูกาล 2023 เลยค่ะ ถือว่ายังมีเวลาใช้งานเป็นกำลังสำคัญให้กับ Magic ได้ดีเลยนะคะ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะ ลงสนาม 54 เกมจาก 65 เกมที่ทีมเนี่ยลงทำการแข่งขันนะคะ เขามีผลงาน 19.5 แต้ม 11 rebound 3.7 assist ก่อนที่จะไปถึง top 5 นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กด sub
ให้พวกเราสองคนด้วยนะ เรามาต่อที่อันดับ 5 เลยค่ะ ยกให้โบยานบอกดาโนวิชค่ะ ของยูทาห์แจ๊ส
สำหรับโบยานบอกดานโนวิชเนี่ยนะครับเขาเป็นคนโครเอเชียครับประเทศเดียวกับโทนี่คูโคชอดีตตำนานผู้เล่นคนหนึ่งครับของชิคาโกบูลส์ที่พวกเราดูกันอยู่ใน The Last Dance เนี่ยนะครับในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ NBA เนี่ยมีการเปลี่ยนทีมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดอย่างพอลจอร์จหรือจะเป็นรัสเซลเวสต์บรูกรวมไปถึงการเซ็นสัญญาของ free agent ใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นไครีเออร์วิงหรือจะเป็นคาวายเลเนอร์ดซึ่งโบยานบอกนาโนวิชเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เซ็นสัญญาใหม่กับยูทาห์แจ๊ส พอเขาเข้าไปร่วมทีมเนี่ยนะครับผลงานของเขาเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องครับในอดีตเนี่ยเราเห็นเขาอยู่ในชุดเพเซอร์สใช่ไหมครับผลงานของเขาก็ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยยิง3คะแนนช่วยลุยทำแต้มต่างๆเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาถึงยูทาห์แจ๊สยูทาห์แจ๊สเนี่ยปกติเนี่ยเหมือนมีปืนยาวอยู่กระบอกเดียวครับนั่นคือโจอิงเกิล
อือ
พอได้โบยานบอกดานโนวิชเข้าไปร่วมทีมปุ๊บเนี่ยเหมือนมีปืนยาว2กระบอกช่วยกันยิงครับซ้ายคนขวาคนอย่างนี้ครับเรียกว่าเข้ามาช่วยโดโนแวนมิเชลเนี่ยนะครับทำแต้มได้อย่างดีครับตอนนี้ยูทาห์แจ๊สก็ถือว่าโอเคมากๆเพื่อนๆอย่าสับสนนะครับยังมีอีกคนครับที่สกุลเดียวกันนั่นคือบอกดานบอกดานโนวิช
อืม อือ
คนนี้อยู่สคราเมนโตคิงเป็นคนเซอร์เบียไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับแต่นามสกุลเนี่ยเหมือนกัน
สำหรับโบยานบอกดาโนวิชค่ะปีนี้นะคะเขาก็อายุ 31 ปีแล้วค่ะและสัญญาของเขาก็คือ 4 ปี 73.1 ล้านเหรียญค่ะจบฤดูกาลปี 2023 เป็น free agent อีกครั้งนะคะผลงานของเขากับยูทาห์แจ๊สจนถึงตอนนี้เนี่ยลงสนาม 63 เกมจาก 64 เกมที่ทีมทำการแข่งขันค่ะผลงาน 20.2 แต้ม 4.1 rebound 2.1 assist การทำแต้มของเขาเนี่ยค่ะถือเป็นอันดับ 2 ของทีมเลยนะคะรองจากโดโนแวนมิเชลค่ะถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะเรายังคงอยู่กันที่ยูทาห์แจ๊สนะคะเรามาต่อที่อันดับ
จริงครับ
4 เลยค่ะนั่นก็คือรูดี้โกแบร์ค่ะ
สำหรับรูดี้โกแบร์นะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้กันดีว่าเขาคือคนฝรั่งเศสเจ้าของฉายาคือ Stifle Tower ที่เราเคยทำวิดีโอเอาไว้เนี่ยแหละครับคนนี้เนี่ยครับถือว่าเป็น1ใน10ประวัติศาสตร์ของ NBA ครับที่สามารถคว้าผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยได้ถึง2ครั้งและเป็น1ใน8คนเท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้แบบ2ครั้งติดถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับอันนี้ถือว่ายากมากๆรูดี้โกแบร์เนี่ยครับทำให้เกมรับของยูทาห์แจ๊สเนี่ยดีขึ้นมากๆครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับใต้แป้นเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยนะครับพอเข้าไปเนี่ยแล้วเจอความยาวความสูงของรูดี้โกแบร์เนี่ยยังไงก็ต้องผงะครับและเขาก็มีตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกออกมาเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ารูดี้โกแบร์เนี่ยทำการประกบผู้เล่นเนี่ยจะทำให้การยิงของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเฉลี่ยตกลงมาเหลือ
อือหือ อือ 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 อืม
39% เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในการยิงของผู้เล่นในลีกเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยกว่า
อืม
8% พูดง่ายๆคือนักบาสใน NBA เนี่ยครับดีที่สุดกับแย่ที่สุดเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์พอมาเจอรูดี้โกแบร์เนี่ยตกไปเหลือ 39% เท่านั้นอันนี้ถือว่ามีผลมากๆครับ
สำหรับรูดี้โกแบร์ค่ะปัจจุบันเนี่ยอายุ 27 ปีนะคะและสัญญาของเขาค่ะ 4 ปี 102 ล้านเหรียญค่ะจบฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็น free agent นะคะแต่ช่วงปิดฤดูกาลนี้เจ้าตัวสามารถเจรจาสัญญาใหม่ได้ระดับ 5 ปี Super Max Contract 35% ค่ะเนื่องจากคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีและก็ยังติด All NBA Team อีกค่ะผลงานของเขาในฤดูกาลนี้นะคะลงสนาม 62 เกมจาก 64 เกมที่ทีมเนี่ยทำการแข่งขันค่ะ 15.1 แต้ม 13.7 rebound 1.5 assist กับ 2 บล็อกต่อเกมค่ะเรามาต่อที่อันดับ 3 เลยค่ะชาวยุโรปที่ยอดเยี่ยมของฤดูกาลนี้นะคะนั่นก็คือ nikola jokic ค่ะของ Denver Nuggets
สำหรับ nikola jokic เนี่ยนะครับทุกคนรู้กันดีว่าเขาคือคนเซอร์เบีย เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีพรสวรรค์ในการเล่นเนี่ยสูงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการส่งการ
อืม
rebound หรือการทำแต้มการส่งของเขาเนี่ยครับบางทีเนี่ยดีกว่า point guard ของ NBA ปัจจุบันด้วยซ้ำครับในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวยังคงแบบติดๆขัดๆการเล่นของเขาเนี่ยยังดูเหนื่อยๆสภาพร่างกายเนี่ยยังดูท้วมๆออกไปทางอ้วนเนี่ยนะครับพอฤดูกาลผ่านไปเนี่ยครับรูปร่างของเขาเนี่ยมันดูผอมลง
อืม อืม
การเล่นของเขามันเข้าที่ขึ้นพรสวรรค์ก็ฉายแววออกมาเลยครับการทำแต้มการ rebound การส่งต่างๆเนี่ยดีเหมือนเดิมดีเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาไปเลยครับแต่ที่น่าห่วงเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยลีกระงับการแข่งขันอยู่ถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยเผลอกินอะไรเยอะๆขึ้นมาเนี่ยเปิดมานี่บวมแน่นอนครับอันนี้เรามาติดตามกันครับ
เป็นผู้เล่นที่ตูนชอบดูมากเลยนะคะเวลาเขาลงสนามค่ะเพราะว่าคนนี้จะมีสีสันมากเลยค่ะเอมิเน่ตัวจะแดงไปหมดเลยค่ะ
ตัวแดง ใช่ครับไม่เข้าใจเหมือนกัน
ปัจจุบันนะคะเขาเพิ่งอายุ 25 ปีเองค่ะและสัญญาของเขาก็คือ 5 ปี 147.7 ล้านเหรียญค่ะเป็น max contract นะคะจนกว่าจะจบฤดูกาลปี 2023 ค่ะถึงจะเป็น free agent อีกครั้งถือว่าอยู่เป็นแกนหลักสำคัญของ Denver Nuggets คู่กับ Jamal Murray ไปยาวๆเลยนะคะผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะลงสนามทุกเกมให้กับ Nuggets เลยนะคะ 65 เกมครบค่ะรวดคุ้มจริงๆค่ะด้วยผลงาน 20.2 แต้ม 10.2 rebound 6.9 assist เรามาต่อที่อันดับ 2 เลยค่ะสุดยอดหนุ่มสุดหล่อเลยค่ะคนนี้ luka doncic ค่ะของ Dallas Mavericks
สำหรับ luka doncic เนี่ยนะครับเขาเป็นคนสโลวีเนียครับฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่2ของเจ้าตัวเท่านั้นนะครับขอย้ำว่าฤดูกาลที่2เท่านั้นนะครับการเล่นของเขาเนี่ยเหนือชั้นมากๆครับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการยิง3คะแนนสร้าง
ค่ะ
play ให้เพื่อน perfect มากๆครับเรียกว่าโอ้โหนี่คือฤดูกาลที่2เท่านั้นเองเหรอเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามครับสื่อแล้วก็แฟนๆบางส่วนเนี่ยนะครับเขาก็ยังวิจารณ์ครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยเวลาเกมบีบๆเวลาเกมยากๆเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีหรือว่าเวลาแพ้เกมใหญ่ๆเนี่ยยังคงแสดงอาการผิดหวังยังตอบรับกับสื่อไม่ค่อยดียังแสดงออกมาเนี่ยไม่ค่อยดียังคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นครับเขาเพิ่งอายุ 21 เท่านั้นนะครับยังมีเวลาอีกมากมายเลยครับฤดูกาลที่2ได้ขนาดนี้เนี่ยจะเอาอะไรอีกครับนี่คือสุดยอดมากๆเรียกว่าเป็นเพชรของ
ค่ะ อืมจริงค่ะ
Dallas Mavericks ก็ว่าได้ครับคนนี้เนี่ยถือว่าอยู่เป็นแกนหลักยาวๆเป็นหัวใจของทีมครับแล้วก็เชื่อว่ามาร์คคิวบันครับเจ้าของ Dallas Mavericks เนี่ยจะเก็บรักษาเขาไว้เหมือนเดิร์กโนวิสกี้ครับอยู่กับทีมไปยาวๆครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
แน่นอนเลยนะคะท่าทางเนี่ยคงจะรักเหมือนลูกชายเลยนะคะอย่างที่แอดมินเอพูดค่ะสำหรับ
จริงครับ
luka doncic เนี่ยนะคะเพิ่งจะอายุ 21 ปีไม่นานเองค่ะก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเองนะคะและสัญญาของเขานะคะยังอยู่ในสัญญา
ใช่ครับ
rookie ค่ะ 3 ปี 22.2 ล้านเหรียญค่ะจบฤดูกาลหน้าเนี่ยสามารถเจรจาสัญญาใหม่ได้และเชื่อว่าป่านนั้นเนี่ยเจ้าตัวเล่นแบบนี้ยังไงก็ติด All NBA ดีไม่ดีลุ้น MVP อีกต่างหากค่ะก็รอสัญญา Max Contract ก้าวกระโดดเป็น 30% ได้เลยนะคะผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ค่ะลงสนาม 54 เกมค่ะจาก 64 เกมที่ทีมทำการลงแข่งขันนะคะด้วยผลงาน 28.7 แต้ม 9.3 rebound 8.7 assist เรามาปิดท้ายกันด้วยสุดยอด European Player ของ NBA ในปัจจุบันค่ะ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องคนนี้ค่ะ giannis antetokounmpo ของ Milwaukee Bucks ค่ะ
สำหรับ giannis antetokounmpo เนี่ยครับทุกคนรู้ดีว่าเขาคือคนประเทศกรีซเจ้าของฉายา Greek Freak เนี่ยแหละครับเขาคือผู้ครองตำแหน่ง MVP คนล่าสุดของ NBA นะครับและฤดูกาลนี้กำลังมีลุ้นสมัยที่ 2 ของตัวเองครับการเล่นของเขาเนี่ยครับนับวันจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเจ้าตัวยังเพิ่มมิติการบุกการเล่นต่างๆของตัวเองมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางการส่งให้เพื่อนในหลายๆ play ที่เขาโดน double team เนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยทำดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับแม้มันจะไม่ได้ยอดเยี่ยมนะครับการยิง 3 คะแนนของเขาเนี่ยแต่เขาก็ทำมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้น่ากลัวมากๆในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับรวมฤดูกาลนี้ด้วยเนี่ยเชื่อว่าแฟนบาส NBA ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครครับที่ไม่รู้จัก giannis antetokounmpo ครับแค่นามสกุลเนี่ยก็เป็นที่จดจำแล้วนะครับ antetokounmpo เนี่ยมันเรียกยากจริงครับทุกอย่างของเขาเนี่ยมันโดดเด่นมากๆครับเป็นที่ยอมรับของสื่อของแฟนๆอย่างพวกเราแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพของเขาด้วยครับ
ค่ะ สำหรับ giannis นะคะ นี่คืออีกหนึ่งขวัญใจตูนเลยจริงๆนะคะ เจอตัวจริงแล้วสุดยอดจริงนะคะ ยืดมือไปอีกนิดนึงนี่ปากห่วงแล้วค่ะโอ้โห
จริง
ปีนี้นะคะเขาก็เพิ่งอายุ 25 ปีเท่านั้นเองค่ะ และสัญญาของเขาค่ะ 4 ปี 100 ล้านเหรียญนะคะ จบฤดูกาลปี 2021 จะเป็น free agent ค่ะ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ลงสนาม 57 เกมจาก 63 เกมที่ทีมเนี่ยลงทำการแข่งขันค่ะ ผลงาน 29.6 แต้ม 13.7 rebound 5.8 assist ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับสุดยอด European Player คนนี้นะคะ น่าจับตามองมากเลยค่ะ ถ้าจบฤดูกาลนี้แล้วเขาไม่ได้แชมป์นะคะ อย่างที่มินเอเคยบอกค่ะ ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยทาง Milwaukee Bucks เนี่ยน่าจะมีการเสนอสัญญาระดับ Supermax Contract 248 ถึง 250 ล้านเหรียญนะคะ แล้วถ้าเขาปฏิเสธค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า Milwaukee Bucks เนี่ยจะกล้าเสี่ยงไหมจนจบฤดูกาลหน้า จะเดินหน้าอย่างไรคะหรือว่าจะมีการเทรดเกิดขึ้นค่ะ โอ้โห อันนี้น่าจับตามองมาก
อันนี้แหละครับอันนี้น่าสนใจมากๆ
ๆเลยนะคะ น่าตื่นเต้นมาก ๆ ด้วยค่ะ เหล่านี้นะคะก็คือสุดยอดผู้เล่นชาวยุโรปในปัจจุบันค่ะ ที่ไม่ได้เกิดในอเมริกานะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมไม่มีโดเมนทัสซาโบนิสล่ะ เพราะว่าโดเมนทัสซาโบนิสเนี่ยเขาเกิดในอเมริกานะคะ ตอนที่พ่อเขาเนี่ยเล่นให้กับทีม Portland Trail Blazers ค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงคะ
ใช่ครับ
เพื่อนๆคิดว่ามีใครอีกที่เพื่อนๆอยากให้อยู่ใน list นี้อีก คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างนะคะ มาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกด subscribe พวกเราที่โลโก้ NBA Mania ด้วยนะจ๊ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ